สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพินิตา วะน้ำค้างนะคะ จักษุแพทย์ประจำณตาจักษุคลินิกค่ะ วันนี้เนี่ยหมอจะมาคุยให้ฟังเรื่องของชนิดเลนส์แก้วตาเทียมนะคะ ชนิดเลนส์แก้วตาเทียมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเอ่อเรื่องที่สำคัญเรื่องนึงเลยที่อยากให้คนไข้เนี่ยศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะ ตัดสินใจทำผ่าตัดต้อกระจก เนื่องจากว่าจริงๆแล้วอ่ะปัจจุบันนี้หมอเนี่ยจะเสียเวลากับ ในการซักประวัติหรือว่าคุยกับคนไข้เพื่อจะต้องการข้อมูลนะคะ เพื่อจะเอาไปใช้ในการแนะนำตัวเลนส์ที่เหมาะกับคนไข้นะคะ จะบอกว่าปัจจุบันนี้เป็นความโชคดีของคนไข้ยุคปัจจุบันจริงๆที่มีเลนส์หลายๆชนิดให้เราเลือกที่จะใช้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหมอขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ ว่าปัจจุบันนี้เลนส์แก้วตาเทียมเนี่ยหมอขอแบ่งออกเป็นสองชนิดหลักๆนะคะ ก็คือเลนส์ชนิดที่เป็น Single Vision มองไกลอย่างเดียวนะคะ ก็คือ Monofocal Lens เราเรียกว่า Monofocal นะคะ คือ มีจุดโฟกัสหนึ่งจุดเท่านั้น โดยเฉพาะเราจะ ให้ที่ไกลชัดนะคะ ส่วนที่มองใกล้เนี่ยเราก็จะใส่แว่นอ่านหนังสือ คือสายตาผู้สูงอายุสายตาคนแก่นั่นเองนะคะ ที่เราต้องใช้แว่นอ่านหนังสือช่วยนะคะ ส่วนเลนส์ชนิดที่สองเนี่ยค่ะ เราเรียกว่า multifocal lens นะคะ multi ก็แปลว่าหลายจุดหลายโฟกัสนะคะ multi แปลว่าหลายๆ ก็คือคนไข้อาจจะมองเห็นในระยะไกล ระยะกลาง และระยะใกล้เนี่ยเป็นภาพ image เดียวกันนะคะ ทีนี้ฟังดูเนี่ยก็เหมือน multifocal เนี่ยมันจะต้องเป็นเลนส์ที่ดีแน่ๆเลย แล้วก็เป็นเลนส์ที่แพงแน่ๆเลย จริงๆแล้วเนี่ยตัวเลนส์เนี่ยแพงจริงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเลือกเลนส์ที่แพงเนี่ยเราควรจะต้องรู้คุณสมบัติของเลนส์ตัวนั้นๆก่อนนะมันเหมาะสำหรับเราจริงหรือไม่ มันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะคะ ที่หน้าตาจักษุเนี่ยเราเลือกใช้เลนส์ของอเมริกานะคะ โดยหลักๆเลยเนี่ยส่วนตัวหมอก็จะใช้ของอเมริกาเท่านั้นนะคะ ก็จะมีสองบริษัทที่เราใช้อยู่ก็คือบริษัท Alcon นะคะ กับบริษัท Johnson and Johnson อันนี้เป็นตัวอย่างเลนส์นะคะ ที่เรามีใช้จริงๆ อันนี้กล่องที่ใช้แล้วนะคะ เอามาให้คนไข้ดูนะคะอ่าหลังเริ่มจากบริษัท Johnson and Johnson ก่อนนะคะ ก็จะมีเลนส์ทั้ง monofocal แล้วก็ multifocal นะคะ ส่วนใน เลนส์ปลีกย่อยอีกตัวหนึ่งที่ที่หมอจะแนะนำก็คือเลนส์แก้สายตาเอียงนะคะ หรือหรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า toric lens นะคะ ในกรณีที่คนไข้มีสายตาเอียงนะคะ เราสามารถแก้สายตาเอียงไปในเลนส์แก้ไขสายตาเอียงคือใส่ไปในเนื้อเลนส์ได้ด้วย ส่วนมากหมอจะแนะนำให้คนที่สายตาเอียงเกินหนึ่งร้อยขึ้นไปเนี่ยแก้ไขสายตาเอียงด้วยเพื่อความ ที่เวลาเรามองเนี่ยจะได้คมชัดมากขึ้น สายตาเอียงเนี่ยมันเกิดจากอะไร สายตาเอียงเนี่ยมันเกิดจากความโค้งของกระจกตาที่ไม่สมมาตรค่ะ จริงๆแล้วสายตาเอียงเนี่ยเป็นมาแต่กำเนิดนะคะ แต่อาจจะมากขึ้นในบางกรณี เช่น มีเปลือกตามากดนะคะ เปลือกตาตกมากด ก็จะทำให้เกิดสายตาเอียง หรือบางครั้งก็เป็นสายตาเอียงหลอก ในกรณีที่คนไข้มีภาวะกระจกตาแห้งมากๆเนี่ย ก็จะวัดให้เกิดค่าสายตาเอียงได้ ซึ่งไม่ใช่ค่าสายตาเอียงจริงนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จักษุแพทย์จะเลือกเลนส์ให้กับคนไข้เนี่ย นอกจากดูแล้วว่าเออเป็นต้อกระจกต้องผ่าตัดแล้ว ไม่มีโรคทางตาอื่น ไม่มีต้อหิน ไม่มีจอประสาทตาเสื่อม หรือถ้ามีแล้วรักษาได้ไหมนะคะ สิ่งที่จักษุแพทย์ต้องคุยกับคนไข้ก็คือชนิดเลนส์แก้วตาเทียมเนี่ยแหละค่ะว่าคนไข้อะต้องการเลนส์แบบไหน หรือควรจะใส่เลนส์แบบไหนเพื่อประโยชน์อะไรนะคะ อันนี้หมอให้ดูลักษณะของกล่องเลนส์นะคะ กล่องเลนส์เนี่ยเป็นของ Johnson and Johnson อันนี้เฉพาะเลนส์ monofocal นะคะ ของ Johnson and Johnson เนี่ยมีเลือกหลายรุ่นมากเลย หลายรุ่นมากเลย แต่ละรุ่นก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น monofocal ตัวที่ราคาถูกที่สุดนะคะ อันนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามีคุณสมบัติในการที่ว่ามีลักษณะของ injector คือตัวโหลดเลนส์ที่เป็น disposable นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรุ่นพิเศษของเขาเป็น monofocal lens ตัวที่เรียกว่า Eyhance ตัวนี้หมอใช้มากนะปัจจุบัน เนื่องจากคุณสมบัติตัวหนึ่งที่เขาเพิ่มเข้าไปในตัวเลนส์ monofocal ก็คือเขาจะมี เลนส์ add เข้าไปในจุดเล็กๆของเนื้อเลนส์นะคะ ให้คนไข้มองระยะกลางได้ดีขึ้นนะคะ ก็จะเป็นตัวที่แพงขึ้นมาที่สุดของ monofocal ของ Johnson and Johnson นะคะ ตัวนี้หมอจะชอบใช้คำว่า Premium Mono คือจริงๆแล้วมันต่างกับ mono ขึ้นมานิดนึงแต่ราคาเนี่ยไม่ได้สูงกว่ากันมากนะคะโอเค ต่อไปนี่ก็จะเป็นเลนส์แก้ไขสายตาเอียงค่ะ จะเห็นว่าในตัวรูปเลนส์เนี่ยจะมีลักษณะบากแบบนี้นะคะ ก็คือในกรณีที่คนไข้มีค่าเอียง หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย พวกเนี้ยเราสามารถสั่งเลนส์เพื่อแก้ไขสายตาเอียง โดยการที่เวลาเราใส่เลนส์แล้วเนี่ยเราวางแกนเอียงเนี่ยไปตามองศาองศาของลูกตานะคะ ว่าเอียงอยู่ที่องศาไหน เช่นเอียงอยู่ที่องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็จะวางเลนส์มุมนี้เลย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถ้าองศาที่เอียง เก้าสิบ เราก็จะวางเลนส์ในแนวนี้นะคะ ก็จะแก้ไขสายตาเอียงไปด้วย ก็ทำให้ภาพเนี่ยคมชัดขึ้นนะคะ ลักษณะตัวอย่างเลนส์เดี๋ยวหมอจะให้ดูลักษณะตัวอย่างเลนส์นะคะ อันเนี้ยจริงๆแล้วไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ากล้องจะ zoom up เห็นไหม ตัวเลนส์เนี่ยจะมีขนาดจริงๆจะมีขนาดเล็กมากนะคะ ขนาดประมาณสักหกมิลคูณคูณสิบ สิบมิลนะคะ สิบถึงสิบเอ็ดมิลนะคะ แล้วเวลาเราใส่เนี่ยเราจะไอตัวตัวตัวโหลดเลนส์เนี่ยมันจะ พับเลนส์ให้เป็นห่อเล็กๆนะคะ แล้วก็สอดไปในแผลที่มีขนาดประมาณ สองจุดห้าถึงสาม มิลได้นะคะ โอเค อันนี้เป็นรูปตัวเลนส์นะคะ เป็นโมเดลให้ดูแล้วกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเลนส์ที่เป็น monofocal นะคะ ธรรมดานะคะ ส่วน multifocal ก็จะเป็นแบบนี้ มีวงเล็กๆข้างในนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวหมอเอารูป insert เข้ามาให้ดูอีกทีหนึ่ง multifocal จะเป็นวงนะคะ จากในกล่องนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า จะเป็นวงแบบนี้นะคะ อันนี้ของ Johnson and Johnson อันนี้เป็น mono เห็นไหมคะ mono อันนี้เป็น multi เป็นวง ของจอห์นสันก็จะมีหลายรุ่นนะคะ รุ่นเก่าก็จะเป็น Symfony นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นเลนส์ที่เป็นดีไซน์ที่เราเรียก EDOF lens นะคะ ตัวนี้ก็จะเห็นระยะไกลระยะกลางได้ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น Synergy เนี่ยก็จะเพิ่มระยะใกล้เข้ามาระยะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะคะ ก็เห็นตัวเล็กๆได้มากขึ้นกว่ารุ่นนี้ ราคาก็จะต่างกันนะคะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่เราใช้บ่อยก็คือ Alcon นะคะ Alcon ก็เหมือนกันก็จะมีเลนส์ monofocal นะคะ อันนี้เป็นเลนส์ที่แบบ ใช้มานานมากแล้วนะคะ บริษัทนี้นะคะ ก็คือ AcrySof ไอ คิว นะคะ เป็น monofocal นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเลนส์รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาก็คือเป็น preload เหมือนกันค่ะสองบริษัททำเหมือนกันก็คือเป็นลักษณะเลนส์ที่ใส่ไปในตัว injector แล้วก็คุณหมอก็แค่ ยิงมันเข้าไปในลูกตาตอนที่เราทำสลายต้อกระจกเสร็จแล้ว ข้อดีคืออะไร ข้อดีก็คือลดขั้นตอนการ contaminate ค่ะ contaminate หมายถึงว่าการที่เราจะเอาเลนส์ออกมาจากกล่องแล้วมาโหลดใส่ตัว injector เนี่ยขั้นตอนนี้มันก็จะลดไป ก็ทำให้ไม่มีการ contaminate หรือการติดเชื้อลดลงนะคะ นอกจากตัว monofocal แล้วก็มี toric lens เหมือนกันนะคะของ Alcon แล้วก็ตัว multifocal ตัว multifocal รุ่นเก่าของ Alcon ก็จะเป็น ReSTOR นะคะ ซึ่งอันนี้เราใช้กันมานานแล้ว ช่วงหลังมาประมาณสัก สี่ ปี สามสี่ ปีก็จะเป็น PanOptix น่าจะเข้ามาช่วงก่อนโควิดประมาณสัก สอง ปีได้นะคะ ก็เป็นดีไซน์ล่าสุดเอออย่างจริงล่าสุดของเขาคือ Vivaldi ที่เพิ่งเข้ามาปีนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้หมอก็จะพูดคร่าวๆก่อนนะ ตัว PanOptix เนี่ยก็เป็นตัวที่หมอใช้มากที่สุดนะคะ เป็นตัวที่มองให้เห็นใกล้กลางไกลนะคะ แล้วก็ถ้าคนไข้มีเอียงก็จะเป็น PanOptix Toric นะคะ ก็คือแก้ไขสายตาเอียงไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นกล่องเลนส์ที่ใช้ใช้แล้วนะคะ โอเค ทีนี้คนไข้คนไหนที่จำเป็นต้องแก้เอียงที่บอกคือสายตาเอียงเกิน หนึ่งร้อยแนะนำให้แก้ แต่ถ้าคนไหนที่ ต้องการใส่ multifocal แล้วคนไข้มีเอียงด้วย ถ้าเกิน เจ็ดสิบห้า เนี่ยหมอก็แนะนำให้แก้ด้วย ก็คือถ้ามีเอียงเกิน เจ็ดสิบห้า แล้วต้องการใส่ multifocal ก็จะเป็นรุ่นที่เป็น multifocal toric PanOptix toric นั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเลือกเลนส์เอ่อก่อนที่เราจะได้ค่าเลนส์มาเนี่ยคนไข้จะต้องไปวัดค่าเลนส์ที่เครื่องวัดเลนส์ก่อน โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความสภาพของดวงตาของคนไข้เนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพที่เหมาะสม อย่างเช่นว่าถ้าคนไข้มีตาแห้งเกินไปเนี่ยค่าวัดเลนส์ก็จะไม่แม่นนะคะ ก็จะเกิดสายตาเอียงลวงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยก่อนที่จะไปรักษาต้อกระจกเนี่ยหมออาจจะขอให้คนไข้เนี่ยรักษาโรคตาแห้งให้ดีก่อน เพื่อให้การวัดเลนส์เนี่ยแม่นยำที่สุดนะคะ แล้วก็ที่หน้าตาจักษุของเราเนี่ยเราวัดเลนส์มากกว่าหนึ่งครั้ง โดยส่วนมากเนี่ยถ้าคนไข้มีเวลาจริงๆเนี่ยเราจะนัดวัดเลนส์เนี่ยสองครั้งขึ้นไป อย่างน้อยคือวันแรกที่มาตรวจแล้วก็ก่อนผ่าตัด แล้วเราก็จะสั่งเลนส์เนี่ย cover cover หมายถึงว่าเออเราจะใช้เบอร์ สมมุติเราจะใช้เบอร์ ยี่สิบ เราก็จะสั่ง ยี่สิบจุดห้า ยี่สิบเอ็ด หรือว่า สิบเก้า สิบเก้าจุดห้า เนี่ย cover ไว้หมดเลย แล้วก็ถ้าเป็นแก้เอียงก็เหมือนกัน สมมุติเราต้องแก้แก้เอียงร้อยหนึ่งหมอก็จะสั่งเผื่อ เจ็ดสิบห้า ร้อยยี่สิบห้า เผื่อไว้ครอบคลุมไว้ เพราะว่าการวัดเลนส์เนี่ยจริงๆแล้วแต่ละครั้งเนี่ยในคนคนเดียวกันเนี่ยก็ได้ค่าที่ไม่เท่ากันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของ environment เทคนิคการวัดการวางคาง แล้วก็สภาวะตาแห้งของคนไข้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้ค่าเลนส์ที่แน่นอนที่สุด อันดับหนึ่งเลยคือตาต้องไม่แห้ง สองวัดมากกว่าหนึ่งครั้งนะคะ หรือวัด ด้วยเครื่องวัดเลนส์หลายๆตัว หลายๆตัวก็จะเป็นตัวช่วยให้เราเลือกเลนส์ได้แม่นยำมากขึ้นค่ะ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าข้อมูลที่ให้เนี่ยยังขาดตกบกพร่องตรงไหนนะคะ แล้วก็ต้องการได้รับคำแนะนำหรือต้องการจะนัดมาตรวจหรือว่ามาคุยเรื่องของการทำต้อกระจก แล้วก็ชนิดเลนส์แก้วตาเทียมก็สามารถนัดได้ที่หน้าตาจักษุคลินิก หรือ add add ไลน์ at eye clinic at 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 official นะคะ แล้วก็ at eye clinic A T E Y E C L I N I C นะคะ แล้วก็แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ หรือว่าโทรศัพท์มาคุยกันได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ